แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวไปดักดัง ร้องเรียกเบียวเบียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ข้ามข้ามซ้ำนั่ง ระวังหนู ควรนับว่ามัน กตัญญู พอดูอยากไว้ใส่ใจเอ่ย
แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างปราดเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเมียวเมียว เดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่ง ระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย